การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการประหยัดพลังไว้ให้กับสิ่งที่คู่ควร หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า การเงียบคือยอม การไม่ตอบคือแพ้ การไม่โต้คืออ่อนแอ แต่จริงๆ แล้ว การเงียบคือการเลือก เราเลือกไม่ใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่พาเราไปถึงไหน เราเลือกไม่อธิบายสิ่งที่คนไม่อยากเข้าใจ เราเลือกไม่เหนื่อยกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การเงียบคือการเก็บพลังไว้ให้เรื่องสำคัญจริงๆ ให้ตัวเอง ให้อนาคต ให้ความสุขที่เรายังไม่เจอ เพราะเรารู้ว่าเสียงที่มีค่าที่สุดคือเสียงของหัวใจเรา ไม่ใช่เสียงโต้แย้งของใคร ความเงียบไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้เราชัดขึ้น ในแบบที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย